เสียงประสานขับบทเพลงสวดคาทอลิก ดังก้องกังวานภายในวิหารอัสสัมชัญ จากคริสตศาสนิกชนคาทอลิก ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศผู้ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก พระคาร์ดินัลฟรานซิสเซเวียร์ เกรียงศักดิ์โกวิทวานิช ประธานสภาสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยกล่าวตอนหนึ่งว่า เมื่อพระอัครสังฆราชชองยาโด เอกอัครสมณทูตท่านแรก แห่งสันตสำนักนครรัฐวาติกัน เข้าเฝ้าถวาย พระสมณราชสาตราตั้ง ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2512 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสว่า ประเทศไทยได้ถือนโยบายเสมอมาในการให้ประชาชน พลเมือง มีเสรีภาพในการนับถือศาสนา ชาวไทยทุกคนมีเสรีภาพอย่างเต็มที่ในการเลือกนับถือศาสนาใดๆ ตลอดทั้งปฏิบัติบูชาตามความเชื่อของตน โดยเหตุนี้ผู้ที่นับถือศาสนาต่างๆในประเทศไทยจึงอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อคริสตชนคาทอลิกไทย
วัดคาทอลิกเนี่ยมีอายุเป็นร้อยปีหลายวัดทีเดียวนะครับ ท่านก็ได้สนับสนุนเหมือนกับวัดในเขาเรียกว่าสักการสถาน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสอนทั้งทางตรง แล้วก็ทั้งทางอ้อมนะครับ ท่านก็มีความสำคัญแล้วก็มีความเชื่อมโยงมาตลอดจนเรายอมรับกับคำที่ว่าท่านเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกนะครับ
บาทหลวงอนุชากล่าวต่อว่า ในโอกาสนี้จึงเป็นเรื่องของคนไทยทั้งชาติที่จะถวายความอาลัยและร่วมกิจกรรมทางศาสนา สำหรับในทางคริสตศาสนาคาทอลิก สภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยได้กำหนดแนวทางประพฤติปฏิบัติ เช่นการร่วมบูชามิสซา ซึ่งเป็นกิจปกติของชาวคริสต์ โดยให้วัดย่ำระฆัง 9 วัน มีการยืนไว้อาลัย 9 นาที และขับร้องเพลงที่สื่อถึงการวิงวอนขอพระผู้เป็นเจ้า เพื่อพระองค์ท่าน ซึ่งเบื้องหลังกิจกรรมคือความศรัทธาทางศาสนา เป็นสิ่งแสดงออกทางความเชื่อ ความศรัทธาต่อการจากไปของพระองค์ท่าน ด้วยการอุทิศความดีงามในชีวิตของเราให้กับพระองค์ รองผู้อำนวยการพิบาลศาสนาวิหารอัสสัมชัญ ตัวแทนคริสตศาสนิกชนเล่าว่า คริสตศาสนิกชนมีความอาลัย จึงได้สวดภาวนาให้ดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเป็นประจำทุกวัน
ในฐานะเป็นคนไทยนี่นะคะก็ถือ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งตรงกับ สมณสาร เรื่องสิ่งแวดล้อมของสมเด็จพระสันตะปาปาลาวดาโตซิค่ะที่ว่าให้เราเคารพสิ่งแวดล้อม
รองผู้อำนวยการพิบาลศาสนาวิหารอัสสัมชัญ กล่าวทิ้งท้ายว่า โดยส่วนตัวประทับใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศตั้งแต่เล็ก และพระองค์จะอยู่ในดวงใจตลอดไป